สวัสดีครับท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็นะครับมี ข้อมูลมาอัปเดตนะครับ ก็คือ นะครับเป็นที่ฮือฮานะครับในโลกออนไลน์นะครับ สว่างนะครับ รถนะครับ รถเก๋งนะครับผม รถเก๋งนะครับ ชนรถมอเตอร์ไซค์นะครับ นี่นะครับก็สภาพตามนี้เลยนะครับ รถเก๋งก็พลิกนะครับ ขึ้นบนรถมอเตอร์ไซค์นะครับพลิก นะครับ เสียหายนะครับ พังยับเยินนะครับ นะครับ ก็บังเอิญว่าเลขทะเบียนนะครับ ผม ตรงกันเป๊ะเลยนะครับ นี่ของมอเตอร์ไซค์นะครับ 821 8281นะครับ แล้วก็ของ นะครับของรถ เก๋งก็1828นะครับ นี่นะครับ เลขทะเบียนนะครับ1828กับ82181นะตัวเลขเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ทั้ง4ตัวเลยนะครับ ก็เป็นความบังเอิญนะครับก็ นะครับตรงกันทั้ง4ตัวเลยนะครับ ก็คือเลขทะเบียนนะครับ 1828นะครับรถเก๋งนะครับ แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์นะครับ8281นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับ เพียงแค่นี้ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับผมสวัสดีครับ